นี่อิน
อิน ค่ะ อินเอง อิน อินมาที่นี่ตั้งแต่เมื่อไหร่ แล้วอินกลับมายังไงจ๊ะ อินเพิ่งมาถึงเมื่อเช้าค่ะ อินคิดว่า อินจะกลับมาอยู่กับพี่อิดพี่ออน แล้วก็คุณแม่
จริงเหรออิน พี่ดีใจมากเลยนะ
พี่ก็ดีใจเหมือนกันจ้ะ
เออจริงสิอิน คุณพ่อล่ะ